สวัสดีค่ะ คุณป้าไฮเปอร์ Jeabza in U S A มาแล้วค่ะ วันนี้เราจะเปลี่ยนจากเมนูของคาวมาเป็น
ของหวาน
เมนูของหวานนะคะ วันนี้เราจะทำขนมถ้วยค่ะ ขนมไทยโบราณที่แสนอร่อย
หน้ากะทิ หน้า
จะขอแนะนำแม่ครัวกิติมศักดิ์ค่ะพี่แดงค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
พี่แดงเป็นสาวเมืองเพชรนะคะ วันนี้เราก็จะใช้สูตรของเมืองเพชรนะคะ ผสมผสานกับสูตรของนครสวรรค์ค่ะ น้ำตาลผสมกับแป้งก่อนค่ะ น้ำตาลกับแป้งข้าวเจ้าใส่ไปเลย ใส่หมดเลยพี่ หมดยังใส่ให้หมดเลย น้ำตาลแป้งข้าวเจ้า ช้อน โอเค ใช่
แป้งมันใช่ไหม
แป้งมันผสมไป แล้วก็เอากะทิ ผสมไป ผสมให้เข้ากันก่อน
ใส่หมดเลยก็ได้ ได้กี่ลูกแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้า
แล้วก็น้ำตาล
ต้องอันนั้นคนไปละ
น้ำตาล แล้วก็เกลือ เกลือ ไปทางเดียวกันมันอะมันจะไม่หก แค่นั้นแหละ ไว้ให้น้ำตาลละลาย ตอนนี้เรากำลังนั่งคอยนึ่งถ้วยขนมอยู่ค่ะ ขนมเนี่ยนะคะก่อนที่จะไปหยอดตัวเนี่ย เราจะต้องนึ่งถ้วยให้ร้อนก่อนนะคะ ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาที การนึ่งถ้วยขนมให้ร้อนเนี่ยมันจะทำให้ขนมไม่ติดค่ะนะคะเวลาเราหยอดแป้งขนมไปเนี่ยขนมก็จะแคะง่ายไม่ติด แต่ต้องระวังว่าเวลาที่เรานึ่งเนี่ยเราอย่าให้ไอ้น้ำหยดลงไปในถ้วยถ้าไอ้น้ำหยดลงไปในถ้วยเนี่ยต้องเช็ดถ้วยให้สะอาดนะคะแห้งเพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ย แป้งมันจะไม่สุกเนาะแล้วมันจะทำให้ ขนมไม่สวยนะคะต้องต้องระวังนิดนึงตรงเปิดฝาฝาซึ่งนึ่งเนี่ยต้องระวังนะถ้าเปิดแล้วน้ำหยดเนี่ยก็ต้องเช็ดให้ดี นะคะระหว่างนี้ก็เตรียมหน้านะคะใช้กะทิ นะคะตามสูตรที่บอกไว้เนาะ สำหรับป้าเจี๊ยบเนี่ยจะชอบเค็มนิดนึงนะก็แอบหยอดเอ่อเกลือเนี่ยเพิ่มจากสูตรเนี่ยไปนิดนึงแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบเค็มก็ตามสูตรเลยค่ะมันจะเค็มแบบนิดหน่อย แต่สำหรับคนคอลึกแบบป้าเจี๊ยบเนี่ยขอเพิ่มอีกนิดนึงเนาะมากกินเค็ม
อันนี้ห้านาทีแล้วยังหรือ
อย่างอย่างอย่างอีกนิดนึง ตอนนี้เรากำลังรอนึ่งถ้วยค่ะ ระหว่างนี้ก็คนน้ำตาลให้ละลายนะคะในหน้าขนมเนี่ย จะเล่าให้ฟังว่าประวัติของ ขนมถ้วยเนี่ยมันมีมานะวันนี้ก็เลยเกิดเป็นเมนูขนมถ้วยขึ้นมาเพราะว่าคิดถึงแม่เนาะช่วงนี้ข่าวแม่ก็กำลังดังนะคะก็เลยคิดถึงแม่ขึ้นมาว่าแม่เนี่ยเป็นแม่ค้าขายขนมถ้วยสมัยก่อนนะคะป้าเจี๊ยบเด็กๆเนี่ยก็จะไปนั่งขายขนมถ้วยที่ตลาดนัดเช้ามืดช่วยแม่ขายของตั้งแต่ตัวกระเปียกเลยแค่ขนมถ้วยตะไลถ้วยเล็กๆเนี่ย สมัยนั้นจำไม่ได้ราคาเท่าไหร่กี่ถ้วยสลึงเนี่ยหรือกี่ถ้วยบาทนะไม่แน่ใจเพราะเด็กมากเลยแล้วก็จะมีพายไม้ไผ่เล็กๆอ่ะสำหรับ
เออแล้วมันมีพายกันนะนะ
เอ่อ พายเล็กๆสำหรับแคะขนมเออแค่ขนมนะสมัยนี้ไม่ค่อยเห็นนะ
อันเล็กๆบางๆ
นะสมัยป้าเจี๊ยบเนี่ยพ่อเขาจะเหลาไม้ไผ่บางๆแล้วก็ แค่ขนมถ้วยป้าเจี๊ยบนี่จะชำนาญการแค่ขนมถ้วยมากแค่ฟลุ๊ปฟลุ๊ปแหมหลุดดียังเลยและขนมถ้วยของแม่เนี่ยนะคะน่าจะแตกมันสวยมากเลย
ที่
ปึ้งโอ้ยสวยไหม
เออนะยังหยดยังหยดหน่อยอย่างเงี้ยเนี่ย
สวยงาม นี่จะไปน้ำ
อืม
น้ำหยดไปเล็กน้อยนะคะ
ต้องยกตรงๆ
อ่าโอเค
ไปเนี่ยจะมาจะมาหน้านี่เขาเรียกหน้าด้านนะรู้ไหม
เนี่ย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 
เธอ เนี่ยเขาเรียกหน้าด้าน
ไม่เป็นไรหรอกเราขับครั้งแรก
ต้องไปนึ่งที่นานหน่อยนะ
บอกอร่อยมาก อือ
เราก็เก่งกันเหมือนกันนั่นแหละนะ
อืม
จะทำตามสูตรเขาเนี่ย
อืม อืม